อันนี้ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
เอามาไม่มีละ โชคดีพี่วูด โชคดีพี่ออม
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูไปแล้วกัน
พี่วุฒิไม่ได้ไปเสี่ยงมาใช่ไหม
ไม่ ไม่เสี่ยง ไปนอนไปนอนไหนมาพี่
อ่า คือตอนนี้พี่โน้ตปิดไมค์อยู่นะคะ ทุกคน ทุกคนต้องมีสตินะคะ
แต่ละ
แหม
ทุกคน
ไอเราก็แบบ
ทุกคนต้องมีสตินะคะ
มี มีใครอัดคลิปหรือยังมีใครอัดคลิป
ทุกคน
สวัสดีพี่
จะต้องมีสติ
หรือยัง
วุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้เข้าลิฟต์จ้า
นะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเขารีบอ๋อโอเคค่ะแม่สัญญาถ่าย
โอเคค่ะ
ไหนแอดมิน official มาหรือยังอ่ะมาแล้วมีแอดมิน
มาแล้วค่ะ
official ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญแอดมินขึ้นมานะคะ แป๊บนึงนะคะพี่โน้ต
แอดมินน่ะมาแล้วทีนึงค่ะพี่โน้ตแต่ว่าออกไปเล่นเกมฟ้อง
อ่านะ
พี่นิ
ทำไมชื่อฟ้องไปเล่นไปเล่นเกมค่ะใช่
ว save
ค่ะ
save save แอดมินด้วย
ระหว่างแอดมินยังไม่เปิด
แอดมินแอดมินมาแล้วค่ะ
อ้าวเปิดไมค์แล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีรอบสองค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะ
แม่เสียงมาทันเลย
เอาอีกแล้วอย่าช่วงนี้ช่วงนี้เรียกช่วงนี้เรียกแม่ได้แต่โทนเสียงนี้ไม่ได้นะ
อ่า ถ้ามีเสียงสองเสียงสามนะคะ
ใช่เรียกแม่เฉยๆได้เรียกแม่ได้แต่ห้ามแม่
อ่า
อ๋อต้องเสียงต่ำ
ไม่ได้เลยนะเสียงสูงเนี่ย
ต้องเสียงต่ำนิดนึงต้องเสียงต่ำนิดนึง
เอ้ย
ใช่ต้องทุ้มต่ำนิดนึง
<laughs>
พี่โน้ตคะวันนี้วันนี้ในกองสนุกไหมคะมีอะไรเล่าให้พวกหนูฟังไหมคะวันนี้
อุ้ยวันนี้เขาเขาไป love scene กันไม่ได้ไปกับเขาเลยอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอคะไม่อย่างนั้นหรอคะ
โอ้โหพี่โน้ตเนี่ย เราก็รอเลยอะค่ะเห็นพี่โน้ตมาแบบ
แม่ไปไหน
วางระเบิดลูกใหญ่มาก
เนาะ
ไม่ ไม่เขาจำกัดน้ำหนักกับคนจำนวนคนขึ้นเรือ
อ๋ออ๋อ
ขึ้นเรือ
นี่
เยี่ยม
มีออกเรือ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เลยเหรอ คะ
ด้วยนั่นไง
ตายแล้วอย่างนี้ไม่มีแม่ไปดูแลอย่างนี้ไม่
มีอะไรแบบพอจะบอกพวก
อ่ะ
อันตรายอยู่เหมือนกันนะคะ
เราให้ได้ติดตามกันบ้างไหมคะ
บอกไม่ได้เลยบอกไม่ได้เลยก็ยัง
บอกไม่ได้
โดน
โดนปรับ
เลยโถ
ปรับ
อยู่
พี่โน้ต
เลยเหรอคะแม่
ใช
ได้เลยค่ะแม่ได้เลยค่ะ
่ โอ้ฝากติดตามด้วย
พี่โน้ตค่ะตอนนี้มันดึกมากแล้วอะค่ะทำไมถึงเดินทางกลับล่ะคะมันอันตราย
อ๋อเดินทางกลับเลยจ้าปลอดภัยกว่าจ้า
<laughs> พี่โน้ต
อันนี้คือแม่แม่กับน้องกำลังเดินทางกลับใช่ไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
ไม่ครับผมกำลังจะเดินทางกลับจ้า
อันนี้
อ่
มีคนมีคน
ขับรถ
า
เป็นห่วงเนอะว่า
ขับรถเองไหมคะ
วันนี้ขับรถเองครับมีคนเป็นห่วงเนอะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขับแบบว่าแถวแถวบางแสนแบบว่าเออจะแบบมีคนเมาหรือว่าแบบเอออะไรอย่าง
ค่ะ
ใช
เงี้ยแล้วก็
่
อ่าอ่าอ่า
ขับรถ อ่าแต่ว่าพอดีว่าตรงพี่กลับอ่ะมันเป็นแบบแป๊บหนึ่งมันก็จะคือขึ้นสายเจ็ดเลย
อ๋อ
ค่ะ อืมอืมอืม
อ่า พอขึ้นสายเจ็ดก็จะขึ้นสายเจ็ดก็จะค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงเพราะว่าสาย
แต่พี่โน้ต
วิ่งยาว
เจ็ดก็จะเป็นใช่แล้วก็เวลาเนี้ยจะไม่มีรถบรรทุกแล้วแล้วก็เออกระทิงแดงยาลมยาดมยาหอมทุกอย่างคือแบบเรียบร้อยหมดแล้วเลยไม่ต้องห่วง
อืม
แต่พี่โน้ตขับไหวใช่ไหมคะขับขับคนเดียวไหวใช่ไหมคะ
<chuckles>
อ๋อสบายจ้าเอออีกนิดนึงก็จะเป็นแกร็บแท็กซี่
โอเคโอเค
อืม
แล้ว
<chuckles>
<laughs>
กลัวพี่โน้ตจะเหนื่อยไงคะ ก็นึกว่า เออ น
อ่าเผื่อพี่
ขอบคุณนะค
ะ
เดี๋ยว
ะ
เดี๋ยวรอ
ขอบคุณนะคะไว้ติดตามเรียนเจอกันครับ
พี่โน้ตค่ะ อี พี หนึ่ง เราจะได้ไปดูด้วยกันใช่ไหมคะ
อันนี้คำถามปลายปิดเลยนะคะเนี่ย
ไปปิดเลยค่ะ แล้วให้ตอบข้อเดียวด้วยนะ <chuckles>
แม
พุ่งตรงเลยพุ่งตรงเลย
่ ไม่น่าถาม
ใช่ไหมคะ
อือหือ
เอาทุก อีพี
ใช่
เลยดีไหมคะพี่โน้ตมีคน
แม่หนูไม่รู้ หนูไม่รู้
<laughs> เราต้องไปกดดันพี่นิว
อ๋อแล้วก็พอดีเห็น space กันอยู่ก็เลยจะเข้ามาบอกว่าเออวันนี้ขอบคุณ food support ทุกคนด้วยมากๆคือแบบจะพิมพ์แล้วยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีเวลาพิมพ์เนอะก็ขับรถจริงๆอ่ะต้องบอกว่าขอบคุณทุกคิวเลยอ่ะเพราะว่าแบบของกินอร่อยมากแล้วก็แบบว่าได้กลับบ้านไปแบ่งที่บ้านแบ่งข้างบ้านแบ่งทุกคนแบบ
ค่ะ อืม
<chuckles>
เออได้มีโอกาสแบบเออแบ่งปันเนอะอันนี้คือขอบคุณจริงๆเลยแล้วก็ขอบคุณทั้งที่เป็น food truck แล้วก็ที่เป็น เป็นเป็น food sup ด้วยคือแบบเยอะไปหมดเลยแล้วก็รู้เลยว่าทุกคนแบบว่าเอออยากอยากหาของดีๆมาให้น้องๆแบบได้ทานกันแล้วก็เออทุกคนก็ได้ทานของอร่อยกันแบบหมดเลย
ค่ะ
อือฮึ
โอเคยินดีค่ะพี่โน้ตแต่ถือว่าเป็นกำลัง่ใจเล็กๆเพราะว่าทุกคนทำงานกันก็แบบเหนื่อยเนาะเราก็เหมือนแบบว่าอาถ้าถ้าช่วยตรงนี้
ใช จริง สิ่งที่เราทำได้
support ตรงนี้ได้ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
ก็อยากอยาก ให้ได้ให้น้องๆกับทีมงานได้ทานอะไรอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
ออกไปหาทานหรืออะไรอย่างเงี้ยลำบากอีก แบบตั้งใจทำงานให้พวกหนูก็ขอบคุณแล้ว
ใช่ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณเลยแบบว่าทุกคิวมากไหนจะมาส่งไหนจะประสานงานไหนจะอะไรด้วยแล้วก็อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ให้คุยกับพี่ฟุกให้พี่ฟุกขอบคุณเนอะอ่ะพี่ฟุก
อื
ได้ค่ะน้อง
ม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ <chuckles> เสียงแต่ละคน
เสียงสอง
โอ้ยปลอมมากเลยเสียงแต่ละคนเนี่ยเสียงสองสามสี่ห้า
ไม่เสียง ไม่ใช่เสียงสอง
เสียงสอง
มาก
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับ
<chuckles>
food support แล้วก็กำลังใจนะฮะที่เห็นในทวิตก็ขอบคุณมากๆเลยครับตอนนี้กินอิ่มหนำสำราญกันมากสนุกสนานขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ
จริงๆอยากส่งทักขินไปนะแต่มันไม่มีไง
ยินดีมากๆเลยค่ะ
อะไรนะครับ
อะไรนะคะอันนี้แอดมินพูดนะคะอันนี้แอด
ส่งพัก ไปอ่ะแต่มันไม่มีไงก็เลย อาหารแทน
แอดมินเติมเน็ตกันไหมครับ <laughs> แอดมินฟุก Official ป่ะเนี่ยมันเสียเสียนะ
และ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เลยค่ะน้องฟุกฟ้อง
แรงมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฟ้องใช่เลย
อ๋อ
<laughs>
อุ๊ยเรามีเรื่องจะต้องฟ้องหรือเปล่าคะ
เสียงแบบนี้มีคนเดียวค่ะมีคนเดียว
แอดมินคะ
จริงๆจริงๆแอดมินคะวันนี้แอดมินมีชนักติดหลังอยู่นะ
ใช่ค่ะ จะให้พูดไหมคะแอดมินก่อนก่อนที่พี่โน้ตจะเข้ามา
ใช่ต้องถามว่าต้องถามว่า ใช่
แอดมินแอดมินต้องเบานะคะวันนี้
<laughs>
อ่ะเมื่อกี้แอดมินแอดมินจะพูดอะไรกับน้องฟุกนะคะเมื่อกี้แอดมินเหมือนแบบสัญญาณมันหายหายนิดนึง
สัญญาณมันหายหายครับ
พอดีจะบอกว่าจะส่งทักรถขิงไปให้แต่ว่ามันไม่มีรสขิงก็เลยเป็นรสอาหารแทน
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ขอบคุณมากครับ
หนูเขาเขาบอกว่าเขาจะส่งขิงให้หนูเลยนะลูกแต่น้องฟุกหนูหนูไม่ต้องมีให้ใครส่งให้ก็ได้นะคะหนูเป็นมีเป็นของตัวเองด้วย
โอ้
หนูมีเองเป็นไร
ใช่ จากพี่ไม่เคยทานขิง
หนูมีเป็น
ตอนนี้พี่อิ่ม อิ่มขิงมากเลยค่ะ ชอบ แต่ดีนะคะ ดีต่อสุขภาพพี่รับได้อีกเยอะเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะพี่ชอบพี่ชอบ
แต่ละคน
เออทุกคนกำลัง happy กันอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะห้าทุ่ม
น้อง น้อง
แน่นอน
ไม่มี
ฟุกเหนื่อยไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมเอ่ย
ไม่ใช่ทุก
น้องฟุกเหนื่อยไหม
วันนี้
คนเธอแหละ happy สุดนะฉันว่า
อ๋อเรามาทำงานเราก็ต้อง happy ครับวันนี้เราสนุกสนานวันนี้วันปิดกล้องด้วย
จริงค่ะจริง
อ๋อ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่า
จริงค่ะ น้องฟุก
อืม
ใช่เราเรา
พูดอะไรถูกหมดค่ะแอดมิน
เราดูจากสีหน้าน้องฟุกวันนี้น้องฟุกยิ้มสดใสม
ใช่น้อง
เอ๊ะเห็นหน้าฟุกเห็นหน้าฟุกตรงไหนครับเนี่ย
าก
อุ๊ย
เอ้าก็ในรูปไง
มันมีอยู่มีมีอยู่รูปนึงอะค่ะน้อง
รูปที่เป็นสามคนน่ะค่ะ
มี
ฟุกมัน
<chuckles>
รูปสามคนไง
มีอยู่รูปนึงใช่มีรูปสามคนที่เห็นชัดแจ๋ว
ไหน
ที่เป็นรูป
เลย
อาการมันเป็นยังไงคะอาการมันเป็น
ชตอนเช้าอะค่ะ
แย่งกันพูดมา
ยังไงเอ่ย
มันมันมันยังไงคะเมื่อเช้าเล่าเหตุการณ์จำจำลองเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะตอนตอนนั้นนะคะ
เล่าหน่อยได้ไหมคะสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ? ค่ะ
ตอนไหนครับมันมีหลายเหตุการณ์มากเลยเนี่ย
อุ้ย
อางั้นงั้นเดี๋ยวพี่จะพูดตรง
นั่นไง มีเยอะสิ
ๆ นะคะ ค่ะ ที่เป็นถ่ายรูปกับคุณแม่พี่มี่อะค่ะ <chuckles>
ใช่เมื่อเช้า
อ๋อ
ค่ะ
เลย
เดี๋ยวจะหลงเข้าใจผิดประเด็นค่ะ
ปกติครับปกติก็แบบเป็นแบบแชะภาพกันเฉยๆเพราะว่าก็
อืม
คุณแม่คุณแม่พี่พี่พี่โอมเขาก็เพิ่งขึ้นมาจากเชียงรายอะไรอย่างนี้
ตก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  ตกอักอักเนาะ
อ่า เขา
อย่าแซวน้อง <chuckles>
เออ เขาก็มาให้กำลังใจพี่โอมอะไรอย่างนี้มาเที่ยวด้วยพักผ่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม อ๋อ แต่
แบบแชะภาพเฉย
อ่าค่ะแต่จากในรูปอะค่ะเหมือนพี่
อื ม
ๆอันนี้สำนักข่าวค่ะสำนักข่าวหน่อยนะครับเนี่ย
โอมอะเป็นคน ใช่
สำนักข่าว My Blue ค่ะ
แต่จากในรูปอะนะน้องฟูพี่โอมอะ
ไหนคะแหล่งข่าวขอทราบแหล่งข่าวด้วยแหล่งข่าว
แหล่งข่าวแหล่งข่าว
<chuckles> แหล่งข่าวพี่นิว Infinity ค่ะ
ใช่ค่ะมีมีอินฟินิตี้
ลงเต็ม ๆ
ใช่เครดิต
ค่ะลงเต็มๆเลยค่ะ
ขอทราบแหล่งข่าวด้วยค่ะ
แต่ว่าจริงๆอ่ะ
พี่พี่จะไม่ถามนะ
อุ้ย
<laughs>
แม่
อันนี้อันนี้แรงมากแต่จริงๆแต่จริงๆจากจากในรูปอะค่ะเหมือนพี่โอมเป็นเป็นคนขายคุกกี้ที่เดินเดินผ่าน
ครับ
เขาแซวกันเต็มไทม์ไลน์เลย
มา
ใช่ ๆ ๆ
เหมือนเป็นคนขายคุกกี้ที่แบบเดินผ่านมาแล้วเขาเรียกว่าอ่ะอ่ะมาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยไหมอะไรอย่างนี้
อย่าแซวน้องมี่อย่าแซวน้องมี่
อืม
อุ้
<chuckles>
อุ้ย
ย
อารมณ์จอ
ไม่ได้เลยใช่ไหม เออ ไม่ได้เลย โอเคค่ะ โอเค <chuckles>
ได้ได้อัน
แซวไม่ได้เลยแซวไม่ได้ <laughs>
แต่แต่ปิดกล้องแล้วเนาะแต่ก็ยังน้ำเสียงยังสดชื่นอยู่เลยนะคะยังห้าทุ่มครึ่งแล้วทุกคนก็ยังดูสดชื่นอยู่เหมือนกัน
เหนื่อยเลยเนาะ
เออชื่ออยู่
หมายถึงพวกเธออ่ะยังเสียงสดชื่นอยู่ไม่ใช่ฉันพวกเธออะเสียงยังสดชื่นอยู่เลย
แม่
แม่เขาไม่สนใจยังไงล่ะเขาปัด
ไม่ก็จะได้แบบ เป็นเพื่อนไง
ก็ยิ้มกั้นกั้นยิ้มยังไง
ใช่ ค่ะ
แม่
ระหว่างที่เราปั่นแท็กกันฉันก็เก็บของขึ้นรถอยู่
ก็ว่าอยู่แม่แม่รู้ไหมเหมือนเหมือนแม่มามาทิ้งพวกหนูไว้กลางทางอ่ะแม่นัดพวกหนู
<chuckles>
ใช่ทุกคน
มาเล่นแท็กเสร็จแล้วปุ๊บ
ใช่
ใช่ทุกคนถามหาแม่หมดเลย
แล้วก็รอเวลาสองทุ่มครึ่งเมื่อสองทุ่มครึ่งปุ๊บแม่หายไปหายไปเลย
ใช่
เก็บของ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 กำลังไปปั่นทีมงานอยู่บอกว่าเร็วเร็วหน่อยเร็วเดี๋ยวยังไม่
โอเค
ทุกคนถามหา
โอ
ค่ะ
แม่หมดเลยแบบแม่
เคขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็เออเดี๋ยวก่อนนะจะพูดว่าอะไรนะเดี๋ยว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 เอ๊ะอีกวันสองวันนี้ก็จะต้องไปทำงานอีกแล้วนะ
ได้ค่ะพี่โน้ต
น
ทำงานอะไรนะ
อืม
ะ
เอ๊ย งานอะไรนะ
งานอะไรนะ
อะไรนะ
แต่ละคน
อยากส่งฟูดอีกแล้วอะค่ะพี่โน้ตขา จะมีโอกาสให้ได้ส่งอีกไหมคะ?
ใจเย็นๆลูกวันนี้ไปก็จะแย่อยู่แล้วหลังรถเนี่ยรถนี่ไม่รู้แล้วว่าเป็นรถอะไรแทบจะไม่ใช่รถขับแล้วคิดว่ารถกับข้าว
<laughs>
คน
ดีแล้ว
ได้
ทักบ้าง
ค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่โน้ตดูคิวให้เดี๋ยวพี่โน้ตดูคิวให้ไม่มีปัญหาจ้า
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่โน้ตขอ
ขับรถดี ๆนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่โน้ตขออนุญาตไปไปเขาเรียกว่าอะไรนะให้พี่ปุ๊กช่วยดูทางเนอะขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวไว้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่
ได้ค่ะได้
ได้ค่ะ
ปุ๊กเขาก็คงเข้าไปอ่านแท็กแหละมีอะไรก็พิมพ์กันไว้ในแท็กเนอะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าพี่ปุ๊ก
ได้เลยค่ะ
แต่ไม่มีอะไรหรอก
ได
เอาเอาพี่ปุ๊กปิด
้ ครับก็ขอบคุณแล้วนะ
ขอบคุณพี่โน้ตมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนปิดท้ายนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็เห็นทุก
ได้ค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะ
คนมีความสุขสนุกสนานก็มีความสุขไปด้วยนะครับผม
โอเค
พี่มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ขอบคือขอบคุณพี่โน้ต
อืมครับฟังจากเสียงก็รู้ครับผม
<chuckles>
<laughs> นี่นี่
โอเคครับ
ขอบคุณพี่โน้ต
แค่ได้ยินเสียงน้อง
ไว้คุยกันนะ
ค่ะ
ฟุกก็มีความสุขแล้ว
ครับ
ค่ะขอบ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่โน้ตกับน้อง
เดินทางปลอดภัย
เดินทาง
ฟุกด้วย
ค่ะ
ปลอดภัยนะ
นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะ
น้องฟุกก็ต้องมีความสุขมากๆนะคะถ้าน้องฟุกมีความสุขพวกพี่ happy เหมือนกัน
ครับ
ใช
โอเค่ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ได้
<chuckles>
ครับสวัสดีนะครับ
บ๊ายบายค่
สวัสดีค่
ครับ
บ๊ายบายค
ะ
ะ
รับ
เขาบอกว่าพวกได้ยินเสียงพวกเราก็ได้รู้ว่ามีความสุขแต่พวกเราอยากบอกว่าแค่เราเห็นรูปก็รู้มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าคุณก็มีความ
อ่า
ว่าเขามีความสุข
สุข
นี่คือเก็บกดแหละดูออก
<chuckles> อายคะ
เก็บกดแหละ
เรามี เราอัดไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนต้นตอน
หนู